สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์เชียงนุ่น รหัส 65301050005 นะครับ
วันนี้จะมาสอนวัดตัวต้านทานด้วยมิเตอร์เข็มกันนะครับผม ถ้าเริ่มพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ก่อนการวัดทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการ adjust zero ก่อนนะครับ ว่ามันตรงหรือไม่ ถ้ามันตรงแล้วก็เริ่มวัดได้เลยนะครับ เราก็จะจิ้มไปที่ตัวต้านทาน ตัวต้านทานจะไม่มีขั้วนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นน้ำตาลน้ำดำนะครับ ถ้าวัดค่าที่ได้ออกมาคือ 10 โอห์มนะครับผม มันก็จะไม่หลุดกันมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตัวที่สองกันเลยนะครับ เราต้อง adjust zero ก่อนนะครับ adjust zero เสร็จลองวัดเลยครับ ตัวที่สองจะมีแดงน้ำดำนะครับ ค่าที่ได้ต้องประมาณ 20 โอห์มนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวที่สามนะครับ adjust zero ตลอดนะครับ ตัวที่สามก็จะได้ประมาณ 5 โอห์มนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ